กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับผม Surat เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาลองลีดนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนนักเตะ TOTS นะครับ ร้อยถึงร้อยเก้าครับยี่สิบ เอ็ม นะลงทุนเงิน เอ็ม นะ <laughs> พาทำอะไรแบบ ร้อยสี่ถึงร้อยเก้านะครับ แปดสิบ เอ็ม นะ แปดสิบ เอ็ม มาหน่อยนะครับ แปดห้าสี่สิบสี่ร้อย เอ็ม นะครับเปิดหาเทียนี้นะ รวมกับร้อยถึงร้อยเก้านะครับเป็นห้าร้อยพอดีนะครับ คลิปนี้กับผมจะมาลุยให้เลยนะครับแบบ ให้ตัดสินใจเอานะครับผมมาล่องเป็นหนูทดลองให้นะครับนี่นะครับบอวอกนะครับ คันหัวเลยครับ แล้วก็แต้มกิตเตียดนี่หายากมากนะครับ มันต้องแบบเติมจริงๆนะครับแบบเติมเปิดซุ่มมันนะครับซุ่มอะไรนะมาวอกว่า เจิบ สวย ปารีสเอาบอลปารีสโอ้ปารีสเดมเบเล่นะครับ อืม เอ้ยมา โอ้ย อาร์ ดับเบิลยู ไม่ยังดีไหมโอ้นี่เห็นบ่ครับมันเป็นกี่แหลมมันบ่วอกนะ ดีแล้วล่ะผมว่าเฮ็ดจังซี่ก็ดีนะครับตัวลอยบ่จำเป็นต้องวอกนะครับคันวอกมาจังมีลุ้นเนี่ยจังซี่นะครับ ว่ามันเฮ็ดถูกนะ <laughs> อันเดียวบอกมาจะอิหยังมาลองมาแงงนะครับ แปดสิบเอ็มนะครับลุยครับ ตัดสินใจเอานะครับผู้ชมตัดสินใจเอานะครับว่าจะเปิดหรือบ่เปิดนะครับผมมาลองเลทนะครับ อ่ะโอ้แต่ท่งกับบ่น่ารุ่นแล้ว โอ้ร้อยห้า ร้อยห้านี่ สามสิบแต้มนะครับ ไปกันต่อครับขอแบบตัวตัวมาแลกแต้มก็ได้ครับบ่ถึงกับใช้งานโอ้ หนักหนักครับหนักร้อยสี่หนัก ยังสามพันครับโอ้ยนะครับ ทำอะไรแบบบ้าๆครับ เฮ้ยฝรั่งเศส โอ้ กี่ขี้ ร้อยห้า เออมึงจะได้เกินนี้บ่ได้เลยบ่ โอ้ เมื่อยนะครับ ลุย โอ้ตัวเดิมโอ้ สุดท้ายครับไปแมงเลยครับ โอ้ บราซิล โอ้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปชม <laughs> อีกไอดีนึงเลยนะครับผม ก็มาลองให้รู้นะครับผมเปิดสองไอดีเลยนะครับ ตัดสินใจแล้วนะครับ ให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับตัดสินใจเอานะครับ ผมแบบ บอกยังไงไปโอ้ผมปวดสมองเลย ขออนุญาตเปลี่ยนดีแป๊บครับ มา ได้เวลา ต้องหันเปิดดีรักนะครับอันนี้มาเปิดไอดีร่องนะครับ อันนี้ <laughs> มีหมื่นเอ็มนะครับเปิดไปเลยนะครับไอดีนี้ไม่ได้ยังไรนะครับ ขอแค่ได้มาแต้มหลายๆไม่ไปแถลกนะครับโอ้ แพ็คนี้ครับแพ็คนี้แบบเปิดไล่เกลือนะครับเปิดนะไม่ต้องไปรุ่นนะครับเนี่ย เปิดไล่เกลือนะครับ ดำดาสองตัว เบิ่งครับมันจะมาจากตัวนะบัก อาร์ ดับเบิลยู นี่นะ เออ โอ้สามตัวนะครับบัก อาร์ ดับเบิลยู นี่นะครับ <laughs> บาเทนกับบ่มาเนี่ยนี่แม่บาเทนแม่โอ้ยมาเนี่ยครับ ลุย ผู้ใหญ่ เห็นจักโอ เฮ้ยนูโน่เมนเดส เท่าไหร่ ร้อยห้า อยากเห็นร้อยห้าขึ้นไหมครับมีบ่มันก็อยู่ตรงเลทคักแท้ โอ้ย เวิร์กเรทบ่ดีซ้ำ ยู ซี แอล นะ ตัวนี้นะ อยากเห็นไรก็ร้อยห้านะครับเห็นเนี่ย ไป ฮะ โอ้ตึกโตยังวะนี่ฮะ โอ้ยร้อยหก ห้อยเบียกห้อยเบียกร้อยหกเอา เออยินไรก็ร้อยหางสิเนี่ยจังชื่นใจเว้ย แปดสิบเอ็ม คุณแม่ต่อแพ็คแม่ จำเอาเงินมาซื้ออะไรนะครับนี่นะครับ ตัดสินใจเอาเลยนะครับ สำหรับผมผม แนะนำว่าเปิด สามพัน เพชรเอาดีกว่านะครับแต่คันคนอยากได้อะไรไว้นะครับที่แบบ โอ้ยเอที่เอที่โอ้ โอ้ ร้อยสี่ สำหรับคนที่อยากได้อะไรไว้นะครับผมก็แนะนำนะครับ จัดได้เลยครับห้าร้อยเอ็มนะในตลาดนี้นะครับ ในตลาดนี้มันหลายนะครับแพงนะครับตัวอะไรนะในตลาดนะเบิ่งส่งกับผมว่ามาเปิดนี่ก็น่าจะคุ้มนะโอ้ตัวร้อยหาบ่นี่ โอ้ย ตัดสินใจเอานะครับ ไม่เสียว แต่บ่ได้เหลียวเบิ่งอิหยัง โอ้ซ่านตัวโอ้มึงก็ไปทุกไอดีเนาะในคลิปนี้ก็ขอพูดนะครับ ผมขอไปกินยาก่อนนะครับ ปวดสมองนะครับ <laughs> ไว้เจอกันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ